ครับผมก็สวัสดีผู้เล่นที่จะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ Skyblockcraft แล้วก็สวัสดีผู้เล่นที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ Skyblockcraft นะครับวันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการล็อกอิน register นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมอ่าก็เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะเพิ่งกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงวันที่ สิบ มีนานะครับประมาณนั้นนะครับก็วิธีการนะครับอันนี้ผมจะสอนในคอมก่อนนะส่วนในมือถือจะเป็นช่วงท้ายคลิปตัวนี้นะครับผมอันดับแรกครับเราเข้ามาได้เลยนะครับเวอร์ชันตอนที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดสิบเก้า ขึ้นไปนะครับผมอ่าก็กดอันที่สองเลยนะครับจากนั้นนะครับทุกคนจะเห็นคำว่า add server ขวามือล่างนะครับเราก็กดไปรอบหนึ่งข้างบนนะครับ server name เราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับส่วนตรงนี้เราก็ใส่ ไอ พี server นะครับก็จะเขียนคำว่า mc skyblock bl b l c k c i a f t จุด net นี่ครับ skyblockcraft จุด net นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ server resource pack นะครับให้ปรับเป็นเปิดนะโอเคนะครับแล้วก็กดได้เลยจากนั้นเราก็เลื่อนลงล่างสุดเลยนะครับนี่มันจะมีข้างล่างให้นะครับจะเขียนว่า Skyblockcraft เวอร์ชันอะไรต่างๆนะครับประมาณนี้แล้วเราก็กดคลิกครั้งหนึ่งหรือกดย้ำเข้าไปได้นะครับผมก็ขออนุญาตกด Join Server ละกันนะครับผมถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับมันจะบอกให้เราลงทะเบียนนะครับวิธีการลงทะเบียนก็คือทับ reg นะครับหรือพิมพ์ตัวเต็มก็ได้ครับ register นะครับแต่พิมพ์ย่อๆก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้ถ้าแนะนำนะครับอาจจะเป็นเบอร์โทรตัวเองหรือเบอร์โทรญาติอย่างนี้ก็ได้นะครับที่เราจำได้แล้วก็ใส่ชื่อเล่นตัวเองก็ได้นะครับอ่ะแต่อย่าให้คนอื่นจำได้เชียวนะครับถ้านั้นคนอื่นจะสามารถแฮกรหัสเราได้นะอันนี้ขออนุญาตใส่แบบ ง่ายๆละกันนะครับขออนุญาตใส่หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามแปดแปดเก้าเก้าแล้วก็ จี จี ละกันนะครับอ่ะแล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งนะใส่สองครั้งนะครับหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามแปดแปดเก้าเก้า จี จี นี่ครับจากนั้นมันจะเขียนคำว่าผู้ใช้นี้ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับแต่ว่าถ้าเรากดไปอีกรอบหนึ่งนะครับนี่มันจะบอกว่าคุณได้ลงทะเบียนในชื่อตัวนี้แล้วนะครับแล้วเราก็ออกเซิร์ฟเข้าใหม่นะครับหลังจากที่เราออกเซิร์ฟเข้าใหม่นะครับมันจะให้เราล็อกอินนะครับเราก็พิมพ์ทับตัว L ตัวเดียวก็ได้นะครับแล้วเราก็ใส่รหัสที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามแปดแปดเก้าเก้า จี จี นี่ครับอันนี้ก็เป็นที่สิ้นสุดนะครับในการล็อกอินในเซิร์ฟเวอร์นะครับประมาณนี้ ถ้าเราเดินเข้ามาในประตูนะครับนี่มันก็จะมาโผล่อีกโลกตัวหนึ่งเลยนะครับตรงนี้เป็นล็อบบี้นะครับเราก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีแค่ Survival นะครับประมาณนี้ทุกคนเห็นไหมอ่าก็เดินกดเข้าไปได้เลยเดี๋ยวไปดูคลิปของมือถือละกันครับไปเลย ครับผมก็อันนี้เป็นคลิปสำหรับมือถือนะครับวิธีการล็อกอิน register สำหรับมือถือนะครับผมก็ตอนนี้ผมเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดหกสาม นะครับอ่าก็อันดับแรกเราก็กดไปที่ตัว Play จากนั้นกดไปที่เซิร์ฟเวอร์ขวามือบนนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยแล้วก็กดคำว่า add server ข้างบนนะครับเอาอะไรก็ได้ครับชื่อที่เราแบบจำได้นะครับก็เขียนคำว่า Skyblock ก็ได้ Skyblockcraft เป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับอย่างเงี้ยเราก็ใส่ก็ได้ตรงนี้มันจะไม่จำเป็นนะข้างบนนะครับแต่ต้องใส่ส่วนข้างล่างตรงนี้จะจำเป็นนะครับก็คือ ไอ พี server นั่นเองรอบนี้ขออนุญาตใส่ตัวพิมพ์เล็กให้ดูละกัน เอ็ม ซี ขีด Skyblock นี่ อันนี้ผมจะใส่พิมพ์เล็กให้ดูนะ ส่วน port ข้างล่างก็เป็นตัวเดิมนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งสามสอง นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน แล้วก็กด save ก่อนก็ได้ครับ อ่า ลอง save ดูก่อน อ่า แล้วมันจะเลื่อนลงมาข้างล่างมันจะขึ้นตรงนี้ให้นะครับ นี่ แล้วก็กด Join Server ได้เลย ตรงนี้นะครับ เราลองดาวน์โหลดดูก่อนก็ได้นะ ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บมันจะจอยนะครับ แต่ว่าใครที่ดาวน์โหลดแล้วมันหลุดเราก็กดแค่จอยอย่างเดียวก็ได้ เดี๋ยวผมจะจุดกดแค่จอยแล้วกัน แต่นั้นมันก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนในคอมเลย มันจะบอกให้เรา register นะครับ เราก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ reg แล้วก็รหัสรอบนี้ผมเปลี่ยนละกันครับ เอาเป็น สามสามสองสองหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าเก้า จี จี แล้วก็ใส่อีกครั้งเหมือนกันครับ สามสามสองสองหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าเก้า จี จี นี่ครับ อ่า แล้วแบบนี้ก็คือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกเพิ่มเข้ามาอีกทีนึงนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง นี่กดไปอีกครั้งหนึ่งยังไม่ดาวน์โหลด หากใครดาวน์โหลดแล้วนะครับ แล้วมันไม่ได้หรือแบบมันหลุดอย่างเงี้ยครับ ก็ให้ติดต่อใน Discord ก็ได้นะครับ จะมีลิงก์ Discord เฉพาะแยกเป็นสำหรับ Resource Pack ในคอมและมือถือนะครับ เราลองไปดาวน์โหลดตัวนั้นได้เลย นี่มันก็บอกให้เราใส่เหมือนในคอมนะก็คือรอบนี้เราให้ใส่ล็อกอินนะครับ เพื่อทำการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ ก็เป็น สามสามสองสองหนึ่งหนึ่งแปดแปดเก้าเก้า จี จี นี่เรียบร้อยครับทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็ง่ายๆครับง่ายๆไม่ไม่ยากนะครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมเดินเข้าไปให้ดูแล้วกัน นี่มาแล้วทุกคนมาแล้วมันอาจจะหน่วงๆหน่อยนะครับสำหรับมือถือนะมานี่นะครับ ก็เห็นทุกอย่างเห็นไหมอ่า ก็กดเล่นได้เหมือนกันนะ เล่นได้เหมือนกันเดี๋ยวผมลองกดให้ดูแล้วกัน นี่ครับ หลังจากที่เราเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น spawn นะ อ่า Resource Pack ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ใครที่จะเล่นลองมาดาวน์โหลด Resource Pack ดูนะครับผม อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมานั่งตอบให้ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันภายในเซิร์ฟเวอร์ละกันครับทุกคน ไปเจอกันครับ บ๊ายบาย